แปลว่าถ้าเกิดตื่นเช้ามาวันไหน คุณเจอทองคำขึ้นสูงเกิน 3440 up ขึ้นไปเนี่ยแปลว่ามันเริ่ม break out หรือทิศทางนะครับในฝั่งขึ้นนะครับงั้นก็ทองคำก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อได้นะครับในเชิงของ Elliott Wave เนี่ยก็เป็นฝั่งขาขึ้นอยู่แล้ว 3440 เนี่ยถ้าไม่มีของนะอันนี้มันต้อง follow นะในการที่เข้าซื้อเพราะว่าถ้าไม่ follow ก็คือราคามันมีโอกาสที่จะเจอภาวะ upside ก็คือว่าราคาวิ่งขึ้นต่อเนื่องแล้วเราไม่มีของนะครับ ทองคำเองเนี่ยมันจะมีdownside risk นะครับนะก็อยู่ประมาณสัก 3 ไล่มาก็ได้นะครับทีละ100เหรียญนะครับ3,200 3,100นะครับซึ่งเป็น low ของแต่ละเดือนที่กำหนดเอาไว้นะครับงั้นก็ 3,200 แนวรับแรกแล้วก็ 3,100 มองว่าเป็นแนวรับสุดท้ายที่ไม่ควรจะถอยตัวลงต่ำกว่านี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดถอยตัวลงมาเนี่ยอาจจะทองคำลงมาลึกมากได้ นั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้มีปัจจัยในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเข้ามานะครับทองคำเองก็อยู่สภาวะที่เรียกว่าอาจจะส่งสุดๆแบบนี้นะอย่างบอกนะครับก็ไม่ทะลุ 3,440 ขึ้นไปได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามา drive นะครับและผมมองว่าปัจจัยใหม่ที่ drive ก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยแหละครับ ทองคำเองเนี่ยต่อให้เป็นระยะถ้าไม่ได้เน้นระยะสั้นมากๆกลางถึงยาวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ควรมีถือติดพอร์ตเอาไว้นะครับในการลดความเสี่ยงต่างๆงั้นผมมองว่า จังหวะนี้ยิ่งเป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนรายย่อยด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับทองคำไทยนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้บอกไปว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะครับนะก็ถือว่าช่วงนี้ก็คนหันมาสนใจมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าทรัมป์มีการ เลื่อนออกไปเนี่ยมันก็ลดความตึงเครียดลงไปนะก็ผ่อนนโยบายไปทำให้คนลดความตึงเครียดลงมาพวกสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นทองคำเนี่ยก็จะถอยตัวลงมาเพราะว่าเป็นสินค้าที่ลด hedging ความเสี่ยงนะครับคราวนี้เนี่ยผมมองในมุมของผมนะผมมองว่าระยะสั้นนะครับทองคำอาจจะถอยตัวลงมาแต่มองว่าเป็นโอกาสในระยะกลางถึงยาวนะเพราะว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับในการ สงครามต่างๆยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ทรัมป์เองเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันมาตลอดนะครับว่าเดี๋ยวก็จะมีอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาอีกนะครับงั้นเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงปลุกขึ้นมาเรื่อยๆงั้นทองคำเนี่ยสั้นๆนะครับนะก็ถอยตัวลงมาแต่มองว่าเป็นโอกาสแล้วก็ระยะกลางถึงยาวมองว่าทองคำยังมีเสน่ห์อยู่นะครับในการที่จะถือเพื่อจะลดความเสี่ยงในพอร์ตนะครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าทิศทางหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อคะคือหลายคนก็คาดหวังว่าทองมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แต่ว่าก็มีหลายคนที่พอเห็นทองร่วงแรงแล้วก็ใจแป้วแล้วเหมือนกันค่ะอาจารย์
โอเค
เห็นแล้วค่ะอาจารย์
เห็นหน้าจอนะโอเคได้ครับขออนุญาตไปเริ่มต้นกันที่ภาพใหญ่ระดับ time frame day ก่อนนะเราคุยกันไว้ในทองคำคราวที่แล้วที่เราเจอกันล่าสุดนะครับบอกว่าทองคำเนี่ยอยู่ในกรอบ sideway นะครับของ time frame day นะแล้วก็ sideway มาต่อเนื่องนะตั้งแต่ตอน เมษานะครับรอบที่แล้วเนี่ยนี่ก็เดือน 8 ประมาณ 4 เดือนนะครับถ้าเราเข้าใจในมุมมองทองคำเองเนี่ยในมุมของกราฟเทคนิคเนี่ยเป็น sideway ออกข้างนะครับในมุมของ seasonal เนี่ยประมาณเดือนสิงหาคมก็มักจะเป็นช่วงจังหวะที่ทองคำเนี่ยไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่ทองคำจะไปร้อนแรงในเชิงของ seasonal เนี่ยประมาณสักกันยานะครับงั้นตอนนี้เนี่ยจังหวะของการถอยตัวทองคำเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เป็น ช่วงประมาณแถวช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ได้ร้อนแรงอะไรนะครับ เชิงเทคนิคถามว่าจุดที่ทองคำนะครับจะเริ่ม breakout หรือว่ามองเข้าไปต่อเนี่ยนะครับก็อยู่ที่หัวประมาณสักตรงนี้ครับประมาณสัก 3,440 จดไว้นะครับ 3,440 เนี่ยที่ราคาปิดยังไม่สามารถยืนเหนือได้สักวันหนึ่งเนี่ยนะครับพูดง่ายคืออาจจะมีหางแฉลบบ้างแต่ว่าราคาปิดไม่มีวันไหนเลยที่ปิดเกิน 3,440 นะมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าถ้าเกิดตื่นเช้ามาวันไหนคุณเจอทองคำนะครับตัว XAU เนี่ยนะครับ Gold Spot เนี่ยขึ้นสูงเกิน 3440 up ขึ้นไปเนี่ยมันแปลว่ามันเริ่ม break out หรือทิศทางนะครับในฝั่งขึ้นนะครับงั้นก็ทองคำก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อได้นะครับในเชิงของ Elliott Wave เนี่ยก็เป็นฝั่งขาขึ้นอยู่แล้วนะครับซึ่งตัว Technical เนี่ยนะครับก็ประเมินเอาไว้ว่าถ้าเกิด wave 5นะครับขึ้นมาที่ระดับ2ใน3ของ wave 3เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,730 โดยประมาณเนาะอันนี้ก็คือ target price ที่คาดหวังได้ในเชิงของ Technical นะครับอย่างไรก็ตามครับทองคำเองเนี่ยมันจะมี downside risk นะครับนะก็อยู่ประมาณสัก3ไล่มาก็ได้นะครับทีละ100เหรียญนะครับ 3,200 3,100นะครับซึ่งเป็น low ของแต่ละเดือนที่กำหนดเอาไว้นะครับงั้นก็ 3,200 แนวรับแรกแล้วก็ 3,100 มองว่าเป็นแนวรับสุดท้ายที่ไม่ควรจะถอยตัวลงต่ำกว่านี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดถอยตัวลงมาเนี่ยอาจจะทองคำลงมาลึก มากได้งั้นก็ผมมองว่า 3,200 ถึง 3,100 เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับอย่างไรก็ตามครับจังหวะใกล้ๆนะครับถ้าใครจะรอเล่น rebound ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับมันมีกลยุทธ์ในการเล่นก็คือว่าถ้ามัน breakout 3,420 เนี่ย3โทษทีครับ 3,440 เนี่ยถ้าไม่มีของนะอันนี้มันต้อง follow นะในการที่เข้าซื้อเพราะว่าถ้าไม่ follow ก็คือราคามันมีโอกาสที่จะ เจอภาวะ upside ก็คือว่าราคาวิ่งขึ้นต่อเนื่องแล้วเราไม่มีของนะครับแต่ถ้าราคาถอยตัวลงมาที่ระดับ 3,200 นะครับนะ 3,100 นะครับจะเข้าแบบช้อนซื้อรอจังหวะการกลับตัวในระดับสั้นๆพก time frame 1ชั่วโมงก่อนซึ่งณตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าถ้ามันลงมาที่ 3,200 แล้วมีสัญญาณกลับตัวไหมลงมาที่ 3,100 มีสัญญาณกลับตัวไหมค่อยมาจังหวะณตรงนั้นมากกว่านะงั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เรียกว่า sideway ออกข้างอยู่นะครับทองคำนั้นระยะสั้นเนี่ยมองว่าก็ ถอยตัวลงมานะครับก็เป็นเชิง seasonal อยู่แล้วนะครับแต่ว่าระยะกลางถึงยาวมองว่าเป็นเชิงบวกนะแผนทองคำประมาณนี้ครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้มีปัจจัยไหนอีกไหมคะในช่วงสัปดาห์หน้าที่เราควรจะต้องจับตาดูในฝั่งของทองคำค่ะ
ครับในฝั่งทองคำเองต้องเข้าใจว่าตอนนี้ครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับนะที่ออกมาของทางอเมริกาตัวเลขการจ้างงานเนาะที่ออกมานะครับที่เขาคาดการณ์ว่าจะต้องประมาณสักแสนขึ้นไปปรากฏว่าออกมาได้ 73,000 นะครับถือว่าน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ซึ่งโดยธรรมชาติถ้าเกิดต่ำกว่า 100,000 เนี่ยนะครับนะเขาประเมินว่ามีโอกาสที่เฟดเนี่ยครับจะลดดอกเบี้ยในปลายปีนะครับ2ครั้งนะครับนะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เริ่มคาดหวังในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับอาจจะมีการลดดอกเบี้ยลงมาบ้างซึ่งผมมองว่าการลดดอกเบี้ยนี่แหละจะเป็นตัวจุดสำคัญที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงนะครับนะขึ้นรวมทั้งทองคำก็ขึ้นด้วย นะครับเพราะมองว่ามันการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เนาะทองคำเองก็จะโดนดันด้วยเพราะมีการ มากระตุ้นเศรษฐกิจมีการใช้เม็ดเงินเข้ามานะครับนะแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงก็บวกด้วยงั้นเนี่ยไอตัว key สำคัญที่ทุกคนต้องดูจับตาดูดีคือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดอันนี้เป็นนโยบายหลักเลยซึ่งทุกคนกำลังคาดการณ์ว่ากันยานี้น่าจะมีนะครับนะครับ
ถ้าหากว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หลายคนคาดไว้อาจารย์มองว่าทิศทางของทองจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้ายังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็อาจจะทำให้ทองคำนะครับหมดเสน่ห์ไปชั่วคราวก่อนเพราะว่าตอนนี้ทองคำเองก็เรื่องของ overhang ต่างๆนะครับนะมันก็น้อยลงอย่างเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยทุกอย่างมันไม่ได้มีแย่ไปกว่าเดิมมันมีแต่เสมอตัวกับดีขึ้นเรื่อยๆนะงั้นทองคำมันก็หมดเสน่ห์ไปละเรื่องหนึ่งเรื่องของสงครามในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เองนะครับก็โอเคมันยังไม่ได้จบนะแต่มันไม่ได้มีความปะทุที่มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนะมันก็ เป็นอะไรที่ทรงๆนะครับถึงสุดงั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้มีปัจจัยในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเข้ามานะครับทองคำเองก็อยู่สภาวะที่เรียกว่าอาจจะส่งสุดๆแบบนี้นะอย่างบอกนะครับก็ไม่ทะลุ 3,440 ขึ้นไปได้ง่ายๆถ้าไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามา drive นะครับและผมมองว่าปัจจัยใหม่ที่ drive ก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยแหละครับ
ค่ะอาจารย์มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณ Theory Banks บอกว่าทองไม่ควรหลุดราคาไหนถึงจะเปลี่ยนมุมมองว่าไม่ใช่เวฟ5ครับ
ทองต้องหลุดตรงไหนใช่ไหมครับนะก็อันดับแรกก่อนนะครับ 3,120 ตรงนี้นะครับที่โลฐานของเวฟ4เดิมนะครับนะซึ่งตรงนี้นะถ้าเกิดตรงนี้หลุดลงมานะครับ โอกาสที่ทองคำนะจะพักตัวลงมาแรงๆค่อนข้างจะสูงนะครับอย่างไรก็ตามครับในเชิงของเทคนิคแล้วเนี่ยเวฟ4เองนะครับนะมันมีทั้งแบบมี new low แล้วก็ไม่มี new low ได้ด้วยนะครับนะงั้นถ้ามันลงวุบแล้วมันกระชากกลับเลยเวฟ5ยังมีอยู่แต่ถ้ามันลงลึกไปเรื่อยจนกระทั่ง RSI oversold ลงมาดำดิ่งอย่างเงี้ยนะครับมองว่าโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยก็จะยากมุมมองผมนะครับตอนนี้เนี่ยยังคงให้น้ำหนักว่าถ้าเป็นการถอยตัวลงมาในฝั่งของ wave 4เนี่ยมองว่าถ้าฉลับอาจจะแค่แป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นเลยทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดถามผมว่าตรงจุดไหนที่เราต้องเริ่มซีเรียสนะครับว่าเฮ้ย wave 5จะไม่มีแล้วนะให้ดูเงื่อนไขนี้ครับอันดับแรกครับต่ำกว่า 3,120 นะครับแล้วก็ RSI oversold นะครับแต่ลงมาเนี่ยเป็นไปได้สูงว่า wave 5จะไม่มีแล้วนะครับก็ต้องมา reset กันใหม่เขาว่า reset กันใหม่หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าทองจะไม่ขึ้นแล้วนะแต่มันจะมีการ reset กันนับ cycle ใหม่ก็ต้องไปพักฐานลงมาลึกๆสักครั้งนึงนะครับนะแล้วก็ไปนับ1 2 3 4 5 กันใหม่อะไรประมาณนี้นะงั้นก็ พูดง่ายๆคือ ยังมีโอกาสขึ้นต่อแต่มันไม่ได้อันใกล้แค่นั้นเองนะครับ งั้นก็ให้ทุกคนจำตัวเลข 3,120 กับ RSI oversold ใน time frame day ไว้นะครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้ขอมาที่ฝั่งของทองไทยบ้างค่ะอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ในฝั่งตัวทองไทยเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทอยู่ในฝั่งของการแข็งค่านะครับโซนหลักๆขออนุญาตไปเปิดตัวค่าเงินบาทนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ค่าเงินบาทของเราเนี่ยนะครับต้องบอกกันว่าโซนหลักๆนะครับเทรนด์หลักๆเนี่ยยังอยู่ในฝั่งของการแข็งค่าอยู่นะครับแล้วตอนนี้ตัวทองคำโลกเองเนี่ยก็ถอยตัวลงมาด้วยนะครับงั้นถ้าเรามองว่าช่วงสั้นนะครับนะเป็นการพักตัวที่จะขึ้นต่อเนี่ยระยะยาวกลางถึงยาวเนี่ยมองว่ามีเสน่ห์เนี่ยงั้นทองไทยที่เป็นในเชิงของ physical นะครับก็ยิ่งเป็นโอกาส ที่ได้เปรียบนักลงทุนที่เป็นรายย่อยหรือคนที่ถือพวก physical ทองคำแท่งเลยเพราะว่าทองคำก็โลกก็ลงค่าเงินบาทเราก็แข็งค่าด้วยเราจะได้ราคาที่ค่อนข้างจะดีมากๆงั้นทองคำเองเนี่ยต่อให้เป็นระยะถ้าไม่ได้เน้นระยะสั้นมากๆกลางถึงยาวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ควรมีถือติดพอร์ตเอาไว้นะครับในการลดความเสี่ยงต่างๆงั้นผมมองว่า จังหวะนี้ยิ่งเป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนรายย่อยด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับทองคำไทยนะครับ
ค่ะอาจารย์ในฝั่งของทองคำไข่ในที่นี้คือควรซื้อถือหรือขายต่อคะอาจารย์
นักลงทุนรายย่อยเท่าที่จับ pattern มาจากการคุยกับนักวิเคราะห์หลายๆคนแล้วก็ สมาคมนะครับนะทองคำไทยด้วยเนี่ยคือนักลงทุนรายย่อยบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับก็คือพูดง่ายคือลงมาก็ซื้อขึ้นมาก็ขายอันนี้คือที่เขาบอกว่าลงซื้อขึ้นขายเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเลยโดยเฉพาะคนที่เทรดทองคำเนี่ยนะงั้นพวก อาม่าอากงทั้งหลายที่ไปยืนต่อร้านทองเนี่ยมันทั้งที่มีแอปแล้วนะแต่ทุกคนก็อยากจะไปสังสรรค์กันที่หน้า <laughs> ร้านเป็นสมาคมนะเข้าใจได้นะเป็นเราถึงตรงนั้นเราคงไปเหมือนกันนะครับนะไม่มีเพื่อนคุยไงฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงทุนได้เก่งเขาย้ำว่านักลงทุนรายย่อยลงทุนได้เก่งก็คือลงมาเขาซื้อขึ้นมาเขาขายเลยนะครับงั้นตัวนี้จะเล่นหมุนรอบอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆได้นะครับมันไม่ค่อยน่าห่วงครับที่ห่วงคือนักลงทุนที่ใช้ leverage ในฝั่งทองคำมากกว่านะครับเพราะว่าleverage มันจะมีผลในเรื่องของวันหมดอายุด้วยนะครับนะการถือครองที่ยาวนานไม่ได้ด้วยงั้นการประเมินทิศทางนะครับนะการ ดูเทคนิคต่างๆเนี่ยจะสำคัญงั้นนักลงทุนรายย่อยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าจะเล่นทองคำอาจจะเล่นแบบผมก็ได้นะอย่างผมเองเนี่ยในสภาวะที่ทองคำเนี่ยภาพหลักอยู่ในฝั่งขึ้นเนี่ยนะครับเราก็เล่นอยู่ขาเดียวเหมือนกันนะครับนะพูดง่ายคือเทคนิคฝั่งซื้อมาเราเล่นซื้อ พอเทคนิคฝั่งขายมาเราไม่เล่นอะไรเงี้ยเราก็จะเราเล่นฝั่งขึ้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะแทนที่จะลดซื้อขายเราก็เล่นฝั่งขึ้นอย่างเดียวประมาณนั้นก็จะเรียกว่า ไม่ เรียกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ win แล้วกันนะครับนะแล้วถ้าคาดการณ์ว่าทองคำโดยรวมๆเนี่ยมันมีแต่ demand มากมายเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมองว่าโอเคเราเล่นฝั่งเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว <laughs> แบบนี้ก็ได้นะใช้ในการเอาไปลอง adapt ดูนะครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้พอพูดถึงทองค่ะเมื่อ
ครับ
ไม่กี่วันก่อนนี้เราเห็นข่าวที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เก็บภาษีทองมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์มองว่าในระยะยาวมันจะเป็นยังไงต่อไปคะหรือว่าฝั่งทองจะกระทบอะไรจากเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอีกไหมคะ
ผมว่ามีความผันผวนนะครับแต่ว่า แต่นโยบายผมไม่แน่ใจว่าออกมาชัดขนาดไหนนะแต่การเก็บภาษีในฝั่งทองคำแน่นอนครับมันต้องเพิ่มความผันผวนให้กับทองคำอยู่แล้วแต่ว่าทองคำต้องบอกว่าต่อให้ออกข่าวอะไรมาเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือแย่สังเกตไหมว่าทองคำเนี่ยแทบจะไม่กระทบอะไรเลย คือจะออกข่าวอะไรมาสังเกตไหมว่าเอ๊ะดูทำเหมือนว่าจะมีลดดอกเบี้ยกันยายนนะก็ทองคำก็นิ่งเอ้ยฉันเลื่อน90วันก่อนนะทองคำก็นิ่งถ้าเกิดทองคำก็ แปลว่าอะไรฮะแปลว่า ตอนเนี้ย มันมีคนที่ยังอยากได้ทองคำอยู่อะนึกออกไหมครับ คือต่อให้ดูอันนี้หน้าน้องเฟิร์นค้างไปแล้วนะ <laughs> คือคนเข้าใจว่าทำไมน้องเฟิร์นมองผมนิ่งจังหน้าน้องไปค้างไปแล้วคือ demand ในฝั่งทองคำยังมีอยู่นะครับแล้วก็ผมมองว่าโอเค ความเสี่ยงระยะสั้นมีในความผันผวนแต่ว่าผมมองว่าระยะกลางถึงยาวยังคงเหมือนเดิมว่าทองคำยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ มีคนบอกว่าพวกทองเอะอะอะไรก็ขึ้นตลอดนะครับนะก็ทองคำตอนนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับว่าทองคำเนี่ยยังคงเป็นสินทรัพย์หลัก ตัวเดียวนะครับนะแทบจะบนโลกใบนี้นะครับที่ใช้ในการ
ค่ะ
hedging ความเสี่ยงเนาะคริปโตเคอเรนซีเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันแตกเป็น2กลุ่มเมื่อกี้มีคนถามว่าทองคำเอะอะอะไรก็จะขึ้นอย่างเดียวคือในสภาวะที่มันมีความเสี่ยงอย่างเงี้ยทองคำมันเป็นตัวแรกที่คนมองอยู่แล้วแหละแต่ว่าคริปโตเคอเรนซีอะครับมันเป็นอะไรที่คนอะยังแตก เสียงยังแตกอยู่คือบางคนมองคริปโตเคอเรนซีเป็นทองคำดิจิตอลน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างเนาะก็แปลว่ามันเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงทางเลือก กับอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่า มันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเลยเพราะเราจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ตลาด risk on หรือตลาดเนี่ยพยายามที่จะเล่นในความเสี่ยงเนี่ยสังเกตว่าคริปโตเคอเรนซีก็มาตลอดอย่างช่วงนี้สังเกตไหมครับว่าทรัมป์เนี่ยนะครับนะมีการเลื่อนออกไป90วันสังเกตไหมครับว่าทองคำถอยตัวลงมาแต่คริปโตเคอเรนซีวิ่งขึ้นนะครับนะมันสวนกับทองคำใช่ไหมงั้นคริปโตมันถูกตีความเป็น2มุมนะมุมแรกก็บอกว่ามองว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการป้องกันความเสี่ยงอีกมุมมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเลย ตอนนี้เนี่ยก็เลยแต่สักพักมันจะต้องเลือก มันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็น2อย่างไม่ได้แต่มันคนตลาดยังตีความมันไม่ถูกเพราะว่ามันยังเป็นสินทรัพย์ใหม่อยู่นะครับนะ demand มันยังคงเยอะอยู่นะครับนะอ่ะงั้นเมื่อกี้มีคนถามว่าทองจะเปลี่ยนมุมเท่าไหร่ก็เมื่อกี้เราตอบไปแล้วนะครับอ่ะโอเค
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ